ก็ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ที่ FaRmhUg จังหวัดระยองนะครับ อพอดี เราได้ ลูกควายนะฮะลูกควาย เพิ่งเกิดเมื่อวานนะครับชื่อ ผมตั้งให้ว่าชื่อน้องลาวทองนะครับเป็น เป็นควายสายต่างนะครับก็คือเป็นลูกผสม ระหว่าง พ่อพันธุ์คือคำก้อนนะครับจับฟาราบัต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน แม่พันธุ์ก็เป็นควาย สายเลือดไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะชื่อแม่ลำดวนนะครับตัวเล็กๆเตี้ยๆนะครับ ทีนี้เรา เราบีดบีดควายผมในความตั้งใจของผมคือจะบีดบีดควาย ชุดนี้ออกมาเพื่อ เอาไว้เป็นแม่บล็อกของคอกนะครับ พอดี โชคดีมากเลย ตัวนี้เป็นตัวเมียฮะ ตัวเมียเกิดวันที่ เจ็ด นะครับเดือนสิบเอ็ด ปีหกสี่นะครับ ชื่อว่าน้องลาวทองนะครับ ดู แข้งขาก็สูงฮะ ค่อนข้างสูงนะครับ <coughs> ตามสภาพ คือแม่เขาก็ไม่ได้ว่าตัวใหญ่มากมายนะฮะ แต่ว่า สายพัฒนาเราก็ต้อง ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนากันไปนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ดู แม่ลำดวนนะครับแม่ลำดวน คลอดเมื่อวาน อ่าเนี่ยเดินตามแม่อยู่นะครับ เป็นตัวเมียนะครับดีใจมาก ได้ตัวเมีย นะครับ สมความตั้งใจ เดี๋ยวไปดูพ่อเขาครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้แม่ แม่มาลัย แม่มาลัยนี่เป็น แม่ของไอ้ เป็นแม่ของไอ้ขุนแผนนะครับ ไอ้ขุนแผนอยู่ไหนไม่รู้ ไปเที่ยวไหนแล้วไม่รู้ นะครับ ที่นี่ ระยองนะครับ มีควายอยู่ในคอกเนี่ย รวมกับตัวที่เกิดใหม่เมื่อวานเนี่ยเป็นสิบเอ็ดตัวนะฮะ เป็นสิบเอ็ดตัว อ๋อเป็นอ๋อสิบสองครับสิบสองตัวทั้งหมดสิบสองตัว นะครับ ตัวเมียเก้า นะครับตัวผู้สามตัว นะฮะเป็น ความตั้งใจนะครับก็คือ ต้องการที่จะ ทำควายในคอกให้เป็นสายพัฒนาโดยเอาพ่อคุมฝูง ที่เป็น สายต่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มูล่าหรือว่าจับฟาราบัตแต่ว่าที่ผมเลือกมาเนี่ย ก็คือเป็นจับฟาราบัต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชื่อว่า ไอ้คำก้อนนะครับไอ้คำก้อน ผมได้คำก้อนมาจากพี่ประชานะครับ พี่ประชาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ตอนอายุ หนึ่งปีแปดเดือนนะครับ อันนี้แม่ มะลินะครับแม่มะลิ แม่มะลิ แล้วก็ข้างๆแม่มะลินั้นก็คือ เจ้าปีใหม่นะครับเป็นลูกลูกของแม่มะลิ ส่วนตัวข้างหลังนะครับ ชื่อ แม่ชบานะครับแม่ชบาควายเผือกนะครับ แม่ชบานี่เป็นแม่ของไอ้ขุนอินนะครับไอ้ขุนอินตัวผู้ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนดูพ่อพันธุ์ประจำ คอกผมก่อนนะครับ นี่ก็คือ คำก้อนนะครับคำก้อน ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาปีหกสี่ นะครับคำก้อนจะอายุครบสามปีนะครับสามปี นะครับ หน้าที่หลักของเขาคือกินแล้วก็นอนแล้วก็ผสมพันธุ์นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรสบายเท่าควายอีกแล้วครับผม <laughs> นี่ฮะนี่คำก้อนนะครับ เป็น คำก้อนนี้เขา แม่ของเขาเป็น เป็นจับห้าสิบไทยห้าสิบนะครับ ส่วนพ่อของเขาเนี่ยเป็นจับร้อยนะครับ ผสมออกมาป๊อบ คำก้อนก็จะมีเลือดจับฟาราบัตอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเหลือเลือดไทยในตัวเขาอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้คำก้อนนะครับวัดนะครับไม่ขาดไม่เหลือ ประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบแปดนะครับ ส่วน บวกลบ นิดหน่อยนะครับ เรากดต่ำไว้ก่อนนะครับกดต่ำไว้ก่อน นี่ก็คือ เจ้า คำก้อนนะครับคำก้อนควายนิสัยดีเชื่องนะครับ สูงใหญ่ แต่ แข้งขากระดูกใหญ่แต่โครงสร้าง ความความอ้วนนะครับเขาจะไม่อ้วนเหมือนควายไทยนะครับ เขาจะมี ทรง คล้ายๆ พวกควายป่าแอฟริกานะครับทรงเขาก็จะเหมือนควายป่าแอฟริกาถ้าพวกเราเคยดูสารคดีนะครับ เพราะว่า จัฟฟาราบัตเนี่ย นะครับ เล่าที่มาที่ไปนิดหนึ่งจัฟฟาราบัตนี่มันเกิดจากการ นักพัฒนาควายนะครับ เขาเอาควายมูล่านะครับ ซึ่งเป็นควายนมของอินเดียเนี่ย ผสมกับควายป่าแอฟริกานะครับ ก็เลยออกมาเป็น สาย สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือจัฟฟาราบัตนะครับ โอเค นะครับ ส่วนนี้นะครับ ตัวนี้เป็นควายจากอ่างทองนะครับ จากอ่างทองนะครับซื้อมาจากพี่ตอง ตอนนี้เป็นสัตว์แล้วครับก้อนมันตามอยู่นะครับ ถ้าผมดูนี่ก็คือเป็นควาย ลูกผสมระหว่างไทยกับมูล่านะครับ ผิดพลาดประการใด ท้วงติงได้นะครับแต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นไทยมูล่าผสมกัน นะครับ เพิ่งเริ่มเป็นสัตว์ครั้งแรกนะครับ เริ่มเป็นสัตว์ครั้งแรก นะฮะก่อนก็ก็ ปฏิบัติหน้าที่ของเยอะๆ เต็มที่นะครับเต็มที่ก้อนตอนนี้ เต็มที่ ตัวนี้ใครสนใจจองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผสมคำก้อนติดเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมส่งข่าวเลย นะครับ อันนี้คือเจ้าจำปีนะครับจำปีนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่ง ที่เห็นไข่ไข่เผือกๆนั่นนะ อันนั้นเจ้า ขุนแผนนะครับขุนแผน ลูกแม่มาลัย นี่อันนี้เจ้าจำปาครับ สาวจำปา สาวจำปา ครับนี่ครับ ควาย ซื้อต่อ มาจากพี่ตองที่อ่างทองนะครับ ตัวนี้ ทรงเขาจะไม่ ไม่รีบนะครับทรงเขาจะ ออกทุ้มๆหน่อย เขากลางๆนะครับ โอเคตัวนี้ยังไม่เป็นสัตว์ครับ แต่ผมว่าอายุเขาน่าจะไล่เรียงกับไอ้เจ้าจำปี จำปีจำปาครับสองตัวนี้มาจากอ่างทองนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวพายก้อน ไปอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม มีคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องการ พัฒนานะครับ ให้ควาย จาก ราคา ไม่ แพงนะครับ เพิ่มมูลค่าในตัวมันเองด้วยการที่เอา ควายสายต่างนะครับมาผสม นะครับผม เพื่อต้องการ โครงสร้างสูงใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ